สวัสดีค่ะมาพบกับ channel ของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ลูกอมนะคะเดี๋ยวไปเลยมี 5 เม็ดนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเรามีแบบมีพวกเม็ดอื่นๆมาเข้านะคะ เป็น part 1เป็น part 2 part 3 part 4พวกนี้นะมียัน part 5เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ 5 เม็ดนะคะ
นี่จะกินหรือ
part ละค่ะเดี๋ยวไปดูเม็ดแรกกันก่อนเลย ลืมบอกไปนะคะ อันนี้เม็ดที่1เม็ดที่2แล้วก็เม็ดที่3ถ้าไม่ใครกินแล้วก็ต้องแบบ นะเม็ดที่4แล้วก็เม็ดที่5ค่ะ เราชอบเม็ดสุดท้ายนะ ชอบตามความเดิมนะคะ อันนี้ชอบแบบน้อยสุดนะ เพราะว่าเราเคยกินมาหลายวันแล้ว แกะเลยแล้วกัน เม็ดเขานะคะ อันนี้ไม่ได้อมนะ รสชาติก็จะ มันหน้าแพ็กเกจอะ โอ้ยฉีกตรงแพ็กเกจตรงนี้ไปละ เดี๋ยวหาก่อน ลูกอมกาแฟ กัดสิ เราไปกล้องหน้ามันไม่โฟกัส เดี๋ยวอร่อยนะคะ เยี่ยม ชิ้นนี้ให้ประมาณ สัก8 คะแนนแล้วกันค่ะ คือ ว่า เวลากินมันจะแข็ง อย่างที่2เคี้ยวยากกินยาก ค่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลย เฮล คืออะไรไม่รู้อ่ะ แต่อร่อยดี นี่คือน้ำจิ้มนะคะ
เจอสำนวนไทยแบบนี้โอ้โห ยาก
ถ้าตกกระไดพลอยโจรนี่จะโอเคกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ย
น่าจะรอ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดู อันต่อไปกันเลยนะคะ เป็นกาแฟนะคะ อุปกรณ์ก็คือนี่ จะตัดโอ้ ว้าวข้างใน อันนี้ก็คือยังไม่ค่อยกินมาก่อน ลืมรสชาติมันไปแล้ว มีอะไรขาวๆด้วยอ่ะกินได้ไหมเนี่ย
กติการอบ Quick Round นักสู้ที่เหลือมีสิทธิ์สะสมเงินรางวัลเพิ่มเติมจากการตอบคำถามในรอบพิเศษนี้
มันไม่แข็งว่ะมันเหนียวเหนียวแห้ง
โดยมีเวลาในการตอบข้อละ 10 วินาที
เฮ้ยข้างในมันเหมือนมีอะไรไม่รู้อะ
เมื่อนักสู้คนใดตอบคำถามได้ถูกต้องเงินสะสมจะเพิ่มขึ้นข้อละ
เนี่ย
2,000 บาท
เหมือนกันนะ
หากนักสู้คนใดตอบคำถามไม่ได้จะต้องตกลงจากเวทีลงในหลุมประตูก่อน
เหนียวกาแฟ
ซึ่งนักสู้คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ จะกลับบ้านพร้อมเงินรางวัลที่สะสมไว้
บอกไม่ถูกอ่ะ
รอบแรกคนแรกให้คุณรุ้งลาวัลย์นะครับ
ค่ะ
พร้อมไหมฮะ
คือ
พร้อมแล้วล่ะค่ะ
ซื้อมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
ไม่เหมือนคราวที่แล้วนะคราวที่แล้ว20 วินาที
ใช่ครับ
มันเหนียว
แล้วคราวที่แล้วชิลมากคือดูเขาตอบ
ตอนนี้ตาเราตอบแล้วต้องนึกได้ตอบเลยนะครับอย่ารอช้า
ชิ้นนี้ให้ 9 คะแนนนะคะ
ตั้งสติให้ดี 10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณรุ้งครับ
เพราะว่าขาดไป1 คะแนนเพราะว่า อยู่นานไม่ได้ค่ะอยู่นานแล้วเหนียว
สิ่งที่เป็นเส้นขึ้นตามผิวหนังคนและสัตว์
ขน
ถูกต้องครับขนครับ
ค่ะชิ้นต่อไปนะคะไม่รู้สองอันนี้จะไหนก่อนดีอะ
มาถึงนักสู้จากทางบ้านอีกหนึ่งท่านคุณนิกกี้
สวัสดีครับผมนิกกี้ณัฐพงษ์
แล้วว่านี้ไหมเรือนี้ดีอันนี้ดีกว่า
เป็นนักร้องหมอลำครับ
แกะเลยแล้วกัน
เป็นนักร้องหมอลำนะฮะ
โอ้โหข้างใน
ผมไม่ค่อยเชื่อเลยดูหน้าตาคุณไม่ดูไม่ค่อยแบบ
มันแหมเป็นรูปดอกไม้นะ เดี๋ยวต้องตัดอีกแน่เลย
เหมือนเป็นวงร็อก
มันติดถุง
คุณน่าจะออกแนวแบบบอดี้สแลมอะไรอย่างนี้เป็นนักร้องหมอลำ
มีการหักละ มีการหักละ อือหือ
สักนิดหนึ่งได้ไหม
บ่ม
แน่นเอาไม่ออกเลย
ีธุระ แต่โทรหาเพราะว่าคือโทร
อือหือ
ประมาณนี้
แน่นมากๆเลยค่ะ
เอ๊ะคุณมาแนวนี้นี่เคยปะทะกับพี่ยิ่งยงบ้างไหม
เคยเห็นอยู่ครับแต่นานแล้วครับ
นานแล้ว ตั้งสติให้ดีนะ
โอ้โห แกะยังไงดีเนี่ย
ลูกทุ่งคนหนึ่งตกไปแล้วนะ
มันเหนียวมากๆเลยค่ะ
อยากให้หมอลำอยู่นะ
ครับครับ
10 วินาทีตั้งสติให้ดีกับคำถามนี้ของคุณนิกกี้ครับ
โอ้โห เดี๋ยวมีการหักได้นะคะเนี่ย
คนที่ไม่ค่อยปกติ
เอ้ย ดูสิถุง
8,000 บาทครับ
เปื้อนมากๆเลยนะคะ
ฝั่งนี้ตอบถูกทุกคนสะสมไปแล้ว 8,000 บาทมาเริ่มฝั่งนี้กันบ้างกับกรมนพพล
อร่อยเวอร์
ตื่นเต้นมากครับ
นะฮะ ตื่นเต้นแล้วนะครับดูเขาตอบมาเป็นไง
ตอบกันง่ายเหลือเกินครับ
เราก็จะมีรีวิวลูกอมอีกนะคะ
ผมใช้ประมาณ12
อีก part หนึ่งนะเตรียมไว้แล้วล่ะค่ะ
10 วิอ่ะ
ยากอยู่ที่พี่โก
ผมใช้ 12นะฮะ
นะ
แต่ขอเก็บเป็นพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ
เตรียมตัวได้เลยครับกรมถ้าคุณใช้แบบนั้นนี่คุณจะหมดเวลาซะก่อน
นั่นน่ะสิ
เอาล่ะตั้งสติให้ดี10 วินาทีเท่านั้นต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของกรมครับเข้าไปแล้วหาทางออกไม่ได้
ตบ10หยิบล้านขยับเวลาความสนุกเจอกันทุกเย็นวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา
ค่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วย
ส่วนวันศุกร์เจอกันได้ตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
ยิปโซไวตามิลเจอยู่ไหนอะนี่ไงไวตามิลเจไหนเจไหนไวตามิลเจอันนี้เหรอไหนอะเจโคโซ
น้องแจ็คทั้งหมดเนี่ย
เจ
ปีนี้ไวตามิลมีให้เลือกอร่อยกว่า 10 รสชาติ สังเกตธงเหลืองไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
ค่ะ เดี๋ยวมากินชิ้นต่อไปกันเลย มันใช่หมากฝรั่งหรือเปล่า
มากกว่าใช้ชีวิตได้มากกว่า ด้วย4 เทคโนโลยีเครือข่ายความเร็วที่เหนือจาก AIS AIS One Network เร็วที่สุดแรงที่สุดครอบคลุมมากที่สุดจาก AIS
เฮ้ย กินหน้าซองเขานะคะ เราขอกินทีละนิดก่อนละกันนะคะ เพราะเพื่อนบอกว่ามันเป็นหมากฝรั่ง
ด้วยสูตรเฉพาะจากตราเสือบรรเทาอาการปวดเมื่อยยืดหยุ่นได้
รสอะไรอ่ะ
พลาสเตอร์บรรเทาปวดและการติด ปิดที่ปวดเพื่อบรรเทา
แล้วมีสีเหลืองด้วยนะคะ แต่สีเหลืองกินไปแล้ว รู้สึกว่าสีเหลืองจะอร่อยกว่า
เจปีนี้เปลี่ยนทุกจานด้วยแม็กกี้ให้ทุกจานเจน่ากินเกินเจ
มันมีรสเปรี้ยวแต่อันนี้มันมีแค่หวาน
อร่อยเห็นเจปีนี้หยิบแม็กกี้เลย
กินอีกหรือเปล่าวะน่ะ
ชิ้นนี้ให้คะแนนประมาณ เอ้ย ลืมบอกคะแนน อันเมื่อกี้นะคะ
ไม่ว่ายุงร้ายจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหน
ให้ประมาณ 8 คะแนนนะคะ ก็คือแกะยาก
ไบคอนก็ไม่ปล่อยให้ยุง
เหนียว
รอดไปได้จัดการยุงร้ายแม้แต่ยุงที่ซ่อนอยู่
อ่ะไปไว้
ไบคอน
ค่ะ ลืมบอกนะคะ
4G พัสจาก
ลักษณะมันเหมือนขนมกระดาษเลยอะ
แบรนด์ซุปไก่สกัด
ขนมกระดาษแบบจิ๋วนะคะ
รถยนต์ซูซูกิ โฟราต้ากันเย่เมน
ชิ้นนี้ให้ราคาประมาณ
กรุงเทพประกันชีวิต
ใครไม่ปิดประตูล่ะ
9แล้วกันนะคะ ขาดไปคะแนนเดียวเพราะว่า คือเรากินสีเหลืองแล้ว และสีเหลืองเรากินหมดเลย แล้วมันก็เหนียวมากๆเลยค่ะ แบบเคี้ยวลำบากแบบไม่กามอะ ไม่ปากอะ เราก็เลยให้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลยกัดแบบนิดๆนะคะ
วัสลีนดิฟลิสโตโลชั่น
ชิ้นนี้ให้ 9นะคะ
ครีม คอฟฟี่พรีเมียม ซัมซุงกาแล็กซี่
เดี๋ยวขอคายทิ้งก่อนนะ
A9 Pro
ค่ะ ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยแล้วนะคะ นี่เลยจะมากินด้วยกันค่ะ
ไหนบอกใช้12 วิ
คืออันนี้นะคะ ซื้อมาจากร้านแบบ
ครับเพราะผมหลงบ่อยครับ
เอาละครับ
แต่ร้านแบบที่เราซื้อนะคะ เขาชื่อว่าร้านตะลิมนะคะ เขาขายพวกของทั้งทุกอย่างอะ
ทำไมไม่เป๊กทำไม
ทั้งกาวยกเว้นน้ำยาล้างตานะคะ
มาจากเสียงลูกสนุกค่ะ เวลาแทงแล้วมันแป๊กมันจะดังแป๊ก
ทุกอย่างจริงๆค่ะ
อ๋อมันแทงแป๊ก
นี่นะ แล้วเขาก็มีตามราคา อันนี้เม็ดละ1 บาท
มาแทงแล้วแบบวืดไป
อันนี้นะคะ เราซื้อมานะ ไอ้พวกนี้ก็ประมาณ
ตั้งให้นะคะ
2 เม็ด1 บาทนะคะ ที่เรารีวิวไปทั้งหมดนะ 2 เม็ด1 บาท
พ่อชอบเล่นไงแล้วตอนแม่ท้องแล้วเขาเวลาเขาไปเชียร์พ่ออย่างเงี้ยเขาก็แทงแป๊ก
อันนี้มีแค่ตะกร้าอื่นนะคะเป็น
ทุกที
ไหน
ตลอด ก็เลยแบบ
ราคาประมาณเม็ดละ1 บาทนะคะ
แป๊กกี้
ใช่ ดีนะคะพ่อไม่แทงลงหลุมบ่อยๆ แล้วแม่ตั้งว่าให้หลุม น้องหลุม
แต่อร่อยนะ
ดีแบบพ่อแบบไม่แทงแม่นแบบแทงลงซวบซวบซวบ
เยี่ยม
ชื่อคุณซวบ
ชอบค่ะ ชอบแบบเค็มๆ
แล้วต้องกระแทกใส่หน้าด้วยนะไม่ได้แบบสู้ธรรมดาชื่ออะไรครับซวบ
อร่อยเดี๋ยวซื้อมาอีก
ชื่อแป๊กกี้ก็ดีแล้วนะครับเชิญแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊กกี้ กรวิชาภูผาผิวค่ะ อายุ 24 ปี ปัจจุบันเป็นพนักงานต้อนรับแล้วก็ฟรีแลนซ์โมเดลค่ะ
รับคุณลุงไปเป็นฟรีแลนซ์โมเดลสักหนึ่งท่านได้ไหมครับ
อันนี้คือเราพูดเสียงนะคะ ไม่ได้พูดแบบไม่มีเสียงนะ
มืออาชีพค่ะ คนมืออาชีพ
เขามืออาชีพอยู่แล้วคนนี้นะครับ
นี่นะอร่อยนะคะชิ้นนี้ให้ประมาณ
ขณะเดียวกันหน้ามีงานเรียกคุณลุงไปด้วย
9 แล้วกันคือตอนแรกกินแล้วมันเค็มปิดเลย
แต่ตอนนี้ตอบให้ถูกก่อนดีกว่า
เนี่ยที่เตรียมมาหายหมดละ
หายหมดแล้ว
ตื่นเต้น
นะครับต้องตอบให้ถูกนะ อย่าแป๊กนะ
ชิ้นนี้นะมีแววได้10 นะคะแต่มันเค็มไปหน่อย
ตอบให้ได้เลยภายใน 10 วิถ้าพร้อมแล้ว10วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของตั๊กกี้ครับ
ตามจริงได้2 เม็ด
ตัวความระลึกได้
สติค่ะ
จะซื้ออีกนะคะเดี๋ยวจะซื้อมา5-6 เม็ดเลย
ซักตายครับ
เดี๋ยวจะซื้อมาประมาณ
เหลือท่านสุดท้ายในรอบแรก
5 เม็ด อันนี้3เม็ดแล้วก็อีกอย่าง2 เม็ดนะคะ
คุณไม้เชิญแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมกอล์ฟฐาคเนครับ อายุ 28 ปี ตอนนี้เป็นพิธีกรรายการทีวี
ค่ะ
อ๋อเป็นพิธีกรรายการทีวีด้วย
ชิ้นนี้แล้วก็ชิ้นนี้ชิ้นไหนไม่รู้นะคะได้อีก 9เนาะ
เพราะฉะนั้นความมั่นใจการพูดนี่เราได้อยู่แล้ว
ตรงนั้นมั่นใจครับแต่ว่าคำเนี่ยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกัน part หน้านะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
ยังไม่มั่นใจว่าจะตอบถูกหรือเปล่า
กดไลค์กดแชร์
พิสูจน์กันเลย
ว่าโอเคลองดู
คนอื่นเขาตอบถูกกันมาหมดแล้วนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะกดติดตามไม่พอนะคะ
จะตามเข้าไปหรือจะตกลงไป
กดปุ่มกระดิ่งด้วย
อยู่ที่คุณละครับคุณไม้
ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
10 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณไม้
เจอกัน part หน้านะคะ